อ๋อปากม่วงเลยพี่
ช้ำเลยอ่ะ
กินไวน์กินไวน์
ไม่มันอย่างนี้มัน
เอาเสียง
เสียงพี่
เป็นยังไงสิ
มันคือว่ามันเป็นเทรนด์
เทรน
ไอ้ปากม่วงเนี่ยเหรอ เขาโอ้ย
พี่หนูอยากจะบอกอะไรนะ เมื่อกี้เนี่ยทุกคนยืนให้กำลังใจที่จอและทุกคนลุ้นเหมือนแบบ
จะตายไหมวะอย่างเงี้ย เขาจะหายใจทันไหม
ใช่
พี่ขอท่านี้ทีได้ไหมไอ้ท่าลง
เออ
ยังย่อได้
ท่าลงไปเมื่อกี้
อะไรนะคุณทำ
เฮ้ยพอมาชี้ผมทำไมเนี่ยอันเนี้ย
ไม่คุณทำให้
ทำให้ดูตัวทำให้ดูตัวอย่างก่อน
ทำตัวอย่างเหรอ
ไม่ใช่ลงไปเมื่อกี้เนี่ย
เออ
ถึงไหม ปึ๊บ
เอาพ่อ
เท่ ดูพี่เต๋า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 ดูพี่เต๋าพี่เต๋า
ไม่ต้องห่วงนะฮะเดี๋ยวทำให้ดู
ดูพ่อดูพ่อ
ฟังนะพี่ เหมือนทหารเกณฑ์โดนตักวิดพื้นน่ะ
ขอโทษนะคะ อันนี้เสื้อหรือเฟือกคะ
ขอโทษนะกัดยุงได้
ไม่เดี๋ยวนี่ใครอะจำหน้าไม่ได้
เราเล่นอย่างนี้แล้ว นุกลูก
ครับ
ยืนผิดฝั่งหรือเปล่าลูก
ไอ้หนู
หนูไม่รู้นะ
ไอ้หนูไปยืนฝั่งชายลูก
ไอเนี่ยบอก
เนียน
ไม่ไอ้นุ๊กไม่เนียนหรอกพี่เบนน่ะเนียน
นี่ แล้วดูสายอยู่ริมสุดแล้วนะ
พี่เบนมานี่พี่
ให้พี่อยู่ตรงนี้เถอะ
โอ้โห
พี่เบนมาอยู่กลางนี่
พี่เบนเขา happy ที่อยู่ตรงนี้พี่เบน
พี่เบนมาอยู่กลาง เพราะว่าเรายังคิดไม่ได้ว่าเราจะทางไหน
อะไรกับคุณนักหนาเนี่ยอ่ะ
อยู่ตรงนั้น
กูอยู่ตรงนี้แหละ
แหมอี
อยู่เป็นด้วย
อีมิวลืมพี่ฮัทเลยนะ
ก็เขาบอกให้น้องไปอยู่ฝั่งนี้น้องไปอยู่ฝั่งนี้แล้วพี่จะอะไรกับน้องอีกอ่ะ
แต่ถ้าพี่ยืนตรงนั้นแล้วทางไทยช่วยทำท่า เพลงของหนูกับพี่เบนได้ไหมคะ
ได้
โอ้ย
เบนใจเย็นลูก
และลุกยากก็ขยันนอนซะด้วย
บางอย่างมันก็อูจาดลูกนะทำไม่ได้
เออ
ท่าเมื่อกี้ที่พี่เต๋าไปทำนะคะมีน้องสาวซึ่งเป็นลูกสาวที่มัน หมายมั่นปั้นมือมาก
ครับ
เขามีข่าวจะบอกพี่ว่าท่าเมื่อกี้ที่พี่ทำคืออะไรลูก
อย่างนี้เดี๋ยวผมไปถาม
ลูกโฟ
โฟครับ ระหว่างพี่กับไทม์ไทยเนี่ย
เออ
พี่ หนูต้องพูดอะไรเนี่ยมาพูดตรงนี้ดีกว่า
ต้อง
มันเกลียดอ่ะ
พูดตรงนี้
นี่ลูกใคร
พี่พูดตรงๆพี่เป็นคนตรงๆ
ค่ะ
ถ้าเต้นเมื่อกี้เนี่ยไอ้ up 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 เนี่ยนะระหว่างพี่กับไทม์ไทยอ่ะน้องคิดว่าอย่างพี่มันกับไทม์ไทยเป็นไงครับ
หนูว่าพี่
ครับ
น่ารักท่าเหมือนหมายกขาเยี่ยวอยู่เลย
นี่ชมหรืออะไรวะเนี่ย
ชม
ตอนแรกก็ไม่คิดนะใสๆเริ่มกลัวแล้ว แต่ไม่เป็นไรครับพี่ไม่โกรธนะครับ
ทำไม
เพราะบนเวทีมีหมาสองตัว
อ๋อ ไม่หนูกำลังหาอีกตัวมันอยู่ไหนอ๋อ
อาจจะไปมองไปที่ตั้ง
มองฮะ พี่ตั้มเพราะของตั้มอ่ะอมไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วง
อ่ะลูกมานี่ค่ะลูกค่ะ โอ้
เอาคุณไปนู่นสิ
หมายมั่นปั้นมือมาอย่างดี มา
เอามาต่อ
นะคะ
อ้าว
เงียบดี
อันนี้ไม่เห็นมีถึงหมาเลยนะเมื่อกี้มาได้ไงเนี่ย
อ้าวมันมุกสดมุกสด
ต้อนรับ
ต้อนรับต้อนรับค่ะต้อนรับนะคะต้อนรับทำไทยนะคะ
ครับผม
ตอนนี้เราก็มาครบหมดแล้ว
ครับ
แขกรับเชิญไม่ว่าจะเป็นด้านฝั่งชาย
ฝั่งชาย
ฝั่งหญิง
นะครับมีฝั่งทนนะครับ
นะคะ
ผมไม่น่าเล่นอ่ะ
เนี่ยจริงๆบางอย่างอ่ะบางอย่างคนเรามันเตือนไม่ได้มันต้องให้เจอด้วยตัวมันเอง
ไม่ให้เขาชวนคุยไปเรื่อยๆก่อนถามต้องถามแป๊บนึงปากหายง่วงกี่โมง
เออ เนี่ยเป็นจะเพศสองรอบ
เอาเดี๋ยวผมพูดตรง อยู่ดีๆเขาบอกว่าชีวิตเนี้ยคอนเสิร์ตเนี้ยพี่เต๋าต้องควรทำอะไรก่อนตาย เราหมายความว่าให้กูเต้น Hit Me Up เนี่ยกูทำแล้วกูตายเลยใช่ไหม
อ๋อเขาหมายถึงว่าถ้าพี่เต้นสำเร็จเพลงนี้สามารถตายได้เลยเหรอ
เออแล้วนี่เจอคนนี้อีกวัยรุ่นไอ้
พี่เต๋าก็เคยทำได้มาก่อนแล้วท่านี้
ไม่ตอนนั้นมันทำตอนอายุ20 นิดๆ50
แล้วตอนเนี้ย
30 ปีเองพี่เต๋า
ก็นี่ไง
เออแล้วเขาบอกว่าไงพ่อพ่อแล้วพ่อ
ข้างหลังเรียกพ่อหมดแล้วนะคะ
เออพ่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 อต้อง flip อะ flip แบบโลมา
act เลยลงมา act เลย
ลงมา act act เราบอกกูโลมา act
ไม่แล้วเมื่อกี้ที่เห็นน่ะ
ครับ
พี่เหมือนผู้ใหญ่ที่เต้นตามครูเต้นแอโรบิกไม่ทัน
ตามแบบว่าไม่
เพราะว่าทำไม่ไปแล้วอ่ะทำไปแล้วอ่ะพี่เต๋ามา ไอ้ทำไปหนึ่งพี่เต๋าไปสาม
ตกไปจังหวะนึง
ตกไปนี่ตกสองยังไม่เข้าเลย
เวลาคนพอมันเลย45มา50หูมัน
มันจะ delay มันจะ delay
แล้วท่าพี่อ่ะไม่เหมาะกับแบบนี้แล้วอะท่าพี่เหมาะกับไม้ทองแล้วเต้นอยู่สวนลุมเลย พี่เข้าใจไหม
โอ้ยตามเลย
พวกเดียวกันปะวะน่ะ
เอาพวกเดียวกันอย่าตีกัน
อันนี้แนะนำมาในทางที่ดีไงพี่
อย่าดูถูกเขานะ
ครับ
ลูกสองแล้วนะท่าเนี้ย
มีลูกอย่างท่าเนี้ย
ยังครับอย่าเพิ่งมีเลยดีกว่า
อ่ะซีรีส์ตอนนี้
วนเข้าไปได้ยังไง
พวกพี่เนี่ยนะพาออกนอกลู่นอกทางตลอดแล้วเราเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ที่สุด
เขาแก่สุดเลยนี่
เออดีต้องคอยเตือน
เออว่า
เราน่ะแก่ที่สุด
เออแล้วใครจะพาเข้าสคริปต์ละทีเนี้ย
นี่ไง
เอาจริงๆอยากจะบอกว่าจอช่วยเอาภาพพวกเราลงแล้วก็เอาสคริปต์ไปเลยนะ
ผมมันก็หวังพึ่งพวกพี่แหละ
แล้วให้ผู้คนผู้ชมมาพาพวกเราเข้า บอกเลยคอนเสิร์ตอันเนี้ยไม่ได้มี pattern หรอกค่ะนะคะเป็นวาไรตี้จริง ๆ แล้วก็สิ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมได้มาดูเนี่ยเพราะว่านอกจากฟังเพลงเพราะๆนะคะ จากเนี่ยอย่างที่มันบอกเนี่ยตั้มเนี่ยหลายคนลืมไปแล้วนี่เขาแชมป์นะคะ
ครับขายลูกชิ้นเหรอฮะ ไม่น่าเล่น ไม่น่าเล่น
คนอายุ 50 มันจะประมาณเนี้ยนะ
ครับ
เนี่ยเขาเป็นแชมป์เดอะสตาร์
แชมป์เดอะสตาร์พี่
นะหลายคนลืม
มีตำแหน่ง
เห็นไหมคะหลายคนลืมเขามีตำแหน่งนุกนี่เห็นหน้าใหม่ๆอย่างนี้แม่ยกขอเสียงแม่ยก สุด เราเลือกแล้ว
เอาเสียงเสียงเสียงลงไปแล้ว
คนรักเธอมากแค่ไหน
แล้วดีเดชะบุญนะ ตอนพูดตั้มครั้งแรกไม่ขอเสียงตั้มสักทีเลยนะเมื่อกี้โชคดี
ไม่เขาไม่ขอหรอก
โชคดี
เพราะเราเห็นป้ายไฟนู้น
เราเห็นป้ายไฟ
โชคดีว่ะ
อ่ะอย่างพี่เบนล่ะ
ข้ามไปเลย
ไม่ต้องข้ามเพราะว่านี่ก็คือนักร้องอันดับต้นๆของประเทศขอเสียงให้น้องเบนค่ะ
พูดได้ไหม
อันนี้ก็คือต้องบอกว่าเป็นจอมยุทธในวงการดนตรีของเรา และจะเห็นเขาทุกคอนเสิร์ตนะคะ เพลงตัวเองมีไม่มากแต่เที่ยวแม่งทุกคอนเสิร์ต
นี่ล่าสุดจะมีอีกแล้วอ่ะ
จะไปอีกแล้ว รับจ้างขึ้นคอนเสิร์ตอย่างเดียวก็รวยแล้วนะคะสำหรับเบนชลาทิศการันตีคุณ
อ่ะและต่อไปขอเสียงให้ผัวดิฉันด้วยค่ะ
น้องทามนะคะ น้องทามซึ่งแบบตอนนี้ผลงานเป็นที่โด่งดังมากๆนะคะ เป็นเทรนด์วัยรุ่นมากๆอันนี้ข้ามเราสองคนไปที่นี่นะคะ นี่น้องสาวสุดๆฮะ
คนแรกเลยเริ่มที่พี่เฟิร์มได้ไหมคะ
ทำไม
ทำไมล่ะ
หนูเหรอ หนูสิ หนูเลยเหรอ
หนูเลยอ่ะครั้งแรกที่อ่ะบอกความรู้สึกกับครั้งแรกที่จะมาร้องเพลงด้วยกัน
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมี part ที่จะร้องกับพี่ปานด้วย
ใช่
แต่วันนี้ไม่เห็นแน่นอน เพราะว่าหนูโทรไปปรึกษาแม่หนูมาแล้วไง
แม่เธอคือใคร
แม่คิม อันนี้ก็ดีว่าของเมืองไทย
ใช่
บอกว่าแม่หนูจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตกับพี่ปานมีร้องเพลงกับพี่ปานด้วย เราต้องโทรไปขอกำลังใจจากแม่เรา
ใช่แล้วแม่เราก็ให้ว่า
มึงไปดิ มึงตายแน่ แล้วแม่พูดต่อยว่า กูยังไม่ค่อยกล้าร้องกับมันเลยมึงไปดิ
ไม่จริง
ไม่แล้วบอกแม่ว่ามีพี่เต๋าด้วย ทีหลังบอกแม่ด้วย
ไม่กล้าบอก
เออพอบอกมีพี่เต๋าสบายแล้วร้องอะไรก็ดี
แม่ ด่าแน่นอน ไม่จริงค่ะ นี่ก็คือสุดยอดทางต้องบอกว่าทางลูกทุ่งและทาง entertainer ไม่มีใครกินเขาแล้วนี่คือจ๊ะนงผณีค่ะ
เสียงดังระดับนี้ อยากจะลดขอบคุณซะเลยนะ
ลดเลย
ลดเลยลดได้เหรอคะลดจะบ้าหรือเปล่าหนูลดมาธรรมดาพี่ปานลดมา
คุณลดได้เท่านี้แหละสะโพกได้เท่านี้จริงๆอ๋อ
มันเพิ่งขึ้นคอนเสิร์ตเอง
ต้องเก็บโควต้าไว้นะคะอ่ะต่อไปนะคะเป็นน้องคนสวย หน้าเขาสวยตลอดกาลแบ๊วตลอดกาลโอ้โหยังไม่ทันแนะนำเลยกรี๊ดแล้วหมั่นไส้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะขัดขาให้ล้มอ่ะน้องโฟจ้า
เสียงเสียงเสียง
หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้นะคะ ตอนเข้ามาตอน RS จำได้ว่าใส่ชุดนักเรียนเข้ามา จนวันนี้เขาก็ยังเหมือนเดิม พี่เต๋าว่าไม่ได้ทันเห็นน้องตอนเด็กๆสมหน้าเตือนแล้ว
ไม่เคยเจอ แต่เมื่อกี้โดนไปดอกแล้ว
พี่ปานพูดว่าไงนะ
พี่เคยเตือน
เข้าวงการก็ได้อย่างนี้ตอนนี้ก็ยังหน้าเหมือนเดิม
แล้ว แล้ว
คนสุดท้ายลุงหญิง ตัวถูกแล้วพี่พูดอะไรคุยกับคนสุดท้าย
ค่ะ อีไม่ทำเลย อีไม่เคยผ่าน
เออ
โอ้โห มึงเอารูปเก่ามึงมาดูค่ะอย่างกับเงาะป่า กูแพ้กุ้งกูยอมรับค่ะกูแพ้กุ้ง กูบวมกูหน้าบวมตรงนี้ไม่มีแล้วตากูจะไหลลงกันอันนี้กูยอมรับ
สู้เขาหน่อยสู้เขาหน่อย
แต่มึงผมมึงพึ่งบินเข้าไปยังหาทางออกไม่เจอเลยค่ะ
ให้กูไปสู้อะไรคนร้อนตัว
เนี่ยทะเลาะกัน
เนี่ยพูดตรง
แล้วมึงดึงหน้าจนนี่คิ้วมึงจะเลิกถึงตีนผาตีนผาแล้วค่ะ
เอาสู้เขาหน่อยพี่
มีอะไรจะเถียงมีอะไรจะเถียง
แล้วมึงเกิดราชบุรีค่ะมึงบอกมึงเป็นเต้าหนิงซื่อถุย
เราไม่เป็นแชมป์เดอะสตาร์พี่ เราแชมป์เดอะสตาร์
ทำไมมึงก็แชมป์เดอะสตาร์กูแชมป์ AF ค่ะ
เรามาดู
แล้วปีที่มึงชนะกูชนะก่อนมึงค่ะ
กูถามจริงมึงให้กูสู้อะไรคนกรี๊ดเข้าขนาดนี้ กูสู้ไปกูแพ้เห็น
แหมต้องบอกว่าวันนี้เหมือนที่บอกพี่เต๋าเห็นไหมเราคัดมาแบบหัวกะทิจริงๆอ่ะคนสุดท้ายต้องบอกว่า คนนี้นี่
นี่ก็หัวกะทิเลย
นี่ก็สุดยอดเลยจริงๆ เพราะว่าร้องเพลงเพราะมากจริง ๆ นะคะ น้องมาเรียบีไฟค่ะ อันนี้เนี่ยเสียงแบบสุดยอดจริงๆนะคะอ่ะเมื่อกี้นะซานิคงไม่ต้องแนะนำเนาะ ทุกคนน่าจะรู้จักพิษสงมันดีอยู่แล้ว
ไม่ต้องแนะนำพี่
ไม่ต้อง
เพราะปีหน้าคนก็จำไม่ได้อยู่ดี
อ่ะมึงยังไม่เลิกอ่ะมึงไม่เลิกใช่ไหม เตือนแล้วนะ อ่ะเตือนแล้วนะ
อย่าให้กูเห็นนะหน้ากูเป็นสัญชายอ่ะ มึงบอกกูว่าทุกคอนเสิร์ตมึงทำไมนะทำไมหนูไม่ได้ร้องเพลงผู้หญิง
เออ
มึงพูด เพราะมึงรู้ว่าจุดขายของมึงคือสัญชาย
สู้หน่อยเถอะนะพี่ฮะขอร้องเถอะ
เอาสู้สักดอก
สู้สักดอกนะ
เสียศักดิ์ศรี
คอนเสิร์ตเนี่ยมันต้องหยุมกันทุกคนไม่ใช่เหรอวะ
เออ
เหมือนกูหยุมกับเขาอยู่สองคน เออ
เขามากันเป็นมิตรไงอ่ะพอเป็นสังเขปค่ะ อันนี้ก็คือความสนุกสนานของพวกน้องๆนะคะ ต้องบอกว่าเราสองคนเนี่ยนะคะ เป็นพี่นะแก่แล้วบอกตรงๆ เราก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้ขึ้นมาเล่น แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะได้เห็นศักยภาพของพวกเขานะคะ หลายคนมีคนติงด้วยนะบอกว่า
ว่า
บ้าหรือเปล่าเราสองคนไปเชิญไอ้พวกนี้มาพวกมันน่ะเก่งกว่าเราอีก เอาก็เราไม่ได้แข่งกับมัน เราจะใช้มัน
เราแข่งกันเอง
เราหลอกใช้มัน
แล้วอย่างผมจะแข่งใครได้
เพราะเราเล่นไม่ไหว
กูจะแข่งใครได้วะตั้ม
นี่ไงเมื่อกี้แทบตายอยู่นี่ไง
ปากกูหายโรคอีกอะ
นึกยังไงเป็นไทยไทย
หายดีขึ้นแล้วพี่
ดีขึ้นแล้วนะ
ดีขึ้นแล้วพี่
ดีขึ้นยัง
ทำไม
ฟื้นตัวแล้ว
ไหนปากหายโรค
อ่า
love scene ตลอด
จูบจริงด้วยอ่ะ
น่ากลัว
ไทม์ไทย
ลองต้องลอง
อ่ะไม่โกรธไม่โกรธไม่เอา
ปากอย่างนุ่ม
ไม่โกรธไม่โกรธ
ทำมาเป็นแบบ คนเรามันต้องมีครั้งแรกเว้ย ใช่ไหมโน้ต
น้องมึงแพ้แล้วอ่ะ
ได้เลย มีความสุขจังเลย
บางทีก็แปลกใจนะ ทำไมเขาไม่พูดถึงชื่อกูบ้างวะ ขนาดกูมาเป็นซันชายซันอะไรแล้ว งงเหมือนกัน
ไม่พี่อย่าไปดูที่หน้าอย่างเดียว ตั้งแต่ผมยันชุดมึงกูนึกว่ามาดูไพ่ยิปซี
เดี๋ยว นี่ ตั้มไม่ต้องเครียด ไม่ต้องเครียด
ฮะ
นี่ กู
โทษนะ
เป็นไรคะ
ถ้าพี่โกนหัวนะ อาจารย์เป็นหนึ่งสวัสดีครับ
ไม่ก็หมอคทาสวัสดีค่ะ
รวยทุกคนเลยนะ
เหมือนว่า
กับพี่ไม่ทราบดาวจะย้ายเมื่อไหร่อะคะดาว
ก็ตอนนี้เนี่ย
ดาว
อาจารย์
หมอคทา
อาจารย์ชินบัญชร
ดาวตอนนี้มีดาว
ไม่รับว่าเราย้ายเมื่อไหร่ทีมสคริปต์ถามว่ามึงจะออกจากช่วงนี้ตอนไหน
สคริปต์บอกว่าช่วยเข้าได้เลย
ต้องเขียนว่า
โอเค
เข้าได้แล้ว
ตอนนี้เร่งขึ้นมาเป็นตัวสีแดงเข้าได้แล้วค่ะ
เขาบอกว่าพวกเราใช้เวลานานเกินไปแล้วค่ะ คือทีมงานไล่แล้วค่ะ ตรงนี้แหละคือจุดแข็งที่สุดเลยว่าจะไล่อีพวกนี้ลงไปยังไงนะคะ ทีมงานก็ต้องจิต
มันต้องแตกหัก
อ่ะเอาละต่อไปนะคะจะเป็นซีรีส์ในเรื่องของเมื่อเรามีที่รักกำกวมไปแล้วแอบรักไปแล้วนะคะ มันก็ต้องมีจุดที่แตกหัก
ใช่
ซึ่งคนที่จะพูดเรื่องแตกหักได้ดีนั้นคือ
ใครวะ ใครวะ
อ่ะตาเสีย
ผมว่าฟอนต์ก็ใหญ่แล้วนะพี่
ตาแม่งเสียขึ้นมาเลย
ผมมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วนะ
พี่เต๋าพี่เต๋าพี่เต๋าถามจริงนะ เมื่อวานเราซ้อมพี่จำไม่ได้เลย
เป็นเพศสองรอบแล้ว จะเอาอะไรกับเขา
โอเค
เออ
เออ แล้วจับปลาหมอคางดำได้ยังไง
พี่พศ พี่พศช่วยหนูด้วย
พี่พศบอกว่าสมน้ำหน้ามึงพูดแทนได้เลยก็ได้พี่พศต้องพูดคำนี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาฟังนะคะว่าซีรีส์ที่แตกหักความรักที่ไม่สมหวังนั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีคนมาเล่าให้ฟังค่ะเอามาหิตมากๆไปละ